วันนี้เราจะไปรับพี่ลินอีกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่าที่โรงเรียนอ่ะ มีอะไรขายบ้างนะทุกคน
ตอนเย็นอ่ะ
เราจะไปย้อนวันวานกันซะหน่อยตอนนี้วันนี้พ่อมีเงินไป60 บาทนะครับ ทุกคนไปดูกันว่าสมัยเนี้ยไปโรงเรียนถ้ามีเงินไป60 บาทตอนเย็นจะได้กินขนมอะไรบ้างนะทุกคน เราไปเจอกันที่โรงเรียนเลยไป ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงเรียนพี่เรียนแล้วนะครับตอนนี้คุณแม่ก็เข้าไปรอรับอยู่ คนเพียบเลย เด็กเพียบเลย แต่รอพี่ลินมาก็จะไปที่ตรงที่เขาขายของนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่รับเด็กนะ จุดคัดกรองเข้าออกตรงนี้หมดเลย แล้วก็จะมีด้านนู้นนะครับ ทุกคนด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นรับเด็ก อนุบาล1ถึงอนุบาล3อันนี้ก็จะเป็นเด็กป.นะครับป.1ถึงป.6 โรงเรียนที่น้องมิลินเรียนนี่จะมีแค่ป.1ถึงป.6 นะครับ แล้วก็อนุบาล1ถึงอนุบาล3พี่ลินน่าจะยังเดินมาไม่ถึงนะครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วทุกคน พี่ลินออกมาแล้วนั่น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  สวัสดีลูกวันนี้เราทำคอนเทนต์นะ ไปดูขนมโรงเรียนกินกันหน่อยย้อนวัยพ่อแม่หน่อยโอเคไป
มีข้าวแกงด้วย
มีข้าวแกงด้วยเหรอ
อยากลองกินมานานละ
โอเคไป เดี๋ยวเจอกันที่ตรงนี้ขายอาหารนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ ฝั่งร้านแรกเลยเราจะเริ่มเดินเข้าไปข้างในหมดเลยแล้วไล่ไปทีละร้านเลยว่า โรงเรียนนี้เขามีอะไรขายกันบ้าง ไม่ซื้อเยอะหรอกเราจะซื้อกินนิดๆหน่อยๆนี่ของพ่อ60 บาทนะทุกคน นะ พี่มิลินอยากกินอะไรไหมลูกวันนี้
คืออยากกินเฟรนช์ฟราย
อยากกินเฟรนช์ฟรายโอเคไปกันเลยไปลูกเร็ว ปื๊บปื๊บปื๊บ อ๋อนี่ใช่ไหมเฟรนช์ฟรายที่น้องมิลินอยากกินใช่ไหมดูดิลูกเอาไปไหนลูก ขอโทษขอโทษ โอ้มีไก่ทอดด้วยนะ มาใส่อะไรลูก
เอาคุกชีสถุงหนึ่งจ้า
ใส่ชีส
เอาอะไรนะ คุกชีส
นี่ไม้ละ10 บาทนะครับ
20
ใส่ชีสมี10 บาท20 บาท
เอาไก่ไม้หนึ่งด้วย
ไม่ต้องใส่ก็ได้
โอ้ทำใคร เอามา
พ่อนะครับ
อะไรดีคะ
อันนั้นแหละ
30 บาทครับ
30 บาทหมดไปแล้ว30 บาท <laughs> ผ่านไปร้านเดียวหมดไป30 บาทแล้วทุกคน <laughs> แม่ค้าพ่อค้าเขาบริการดีมากเลยนะอันนี้ก็เป็นน้ำต่างๆนะครับ น่าจะแก้วละ10 ถึง 20 บาทนะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเด็กกินน้ำอย่างนี้อ๋อเขามีน้ำผลไม้ด้วยเนาะ อันนี้อะไรพี่ลินไข่เจียวเหรอลูก แล้วก็มีไข่เจียวนะครับทุกคนเป็นข้าวไข่เจียว น่าจะเท่าไหร่ลูกอันนี้ใครซื้อป่ะ ประมาณ20 บาทเนาะ <laughs> มองอะไรครับ <laughs> มีเด็กๆงงด้วยทุกคน นี่อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้นย่างนะครับ พี่ลินไปแล้ว นี่มีน้ำปั่นด้วยอันนี้เดี๋ยวเอามาดูดิมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็เป็นข้าวต้มโจ๊กอะไรแบบนี้โอ้เดี๋ยวนี้ไฮเทคเลยนะทุกคนมีตู้กดน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีตู้กดมาม่าด้วยนะ ตู้กดขนม อันนี้ก็มี ลูกชิ้นทอดนะครับมีเห็ดทอดด้วย แล้วก็ลูกชิ้นทอดนะ นี่ไงดิขนมปังอ่ะขนมปังอบ นี่ไม่กินเหรอลูกขนมปังอบอ่ะ เอาสักชิ้นหนึ่งสิ พ่ออยากกินเลย ใช่อันนี้ปะที่เรากินอ่ะใช่ดิ เพราะขนมปังอบเอาขนมปังอบได้ชิ้นหนึ่งนะอ้วน เดี๋ยวเข้าไปดูในโรงอาหารด้วยนะในโรงอาหารก็มีของขายนะครับโรงอาหารแล้วเข้าทางนี้นะ
ไข่ไหมคะ
แผ่นละอะไรนะ
20
แผ่นละ20 บาทนะครับเป็นขนมปัง2แผ่นประกบกันนะทุกคน20 บาท นั่นไง20 20 20เราลองเข้าไปดูในโรงอาหารกันก่อนนะ เด็กๆเพิ่งเลิกเรียนมานะทุกคนก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะ พี่ลินทางนี้ลูกเดินมานั่นเลย หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ
90
โอ้เกินงบ <laughs> ลูก
กินไอติมไหมคะ
โอเคเต็มไหม โอ้นี่ก็คนเพียบเลย นี่เป็นอาหารตามสั่งนะครับทุกคนแล้วก็นี้ก็เป็นพวกขนมปัง โอ้โหคนเยอะมากเลย โอ้โหคึกคักน่าดูเลย โรงเรียนไม่ได้เปิดมานานเด็กๆก็คงจะสนุกกันน่าดูเลยอันนี้ก็มีซูชินะครับแล้วก็ทาโกยากิ แป้งแล้วก็มีไก่น่าจะเป็นเหมือนไก่เกาหลีเนาะ โอเคไปดูดิมีอะไรต่อ แล้วก็มีขนมแพนเค้กด้วยนะครับ แพนเค้กเหรอ พี่มิลินบอกว่าแพนเค้กร้านนี้อร่อยนะครับ แต่พี่มิลินเขาชอบกินอยู่แล้วนะทุกคนแพนเค้กอ่ะ
ไก่ทอดใส่นี่น่ากิน
อ๋อ นี่ก็เป็นไก่ทอดซาลาซอสนะคล้ายๆไก่ทอดเกาหลี ก็มีซอสต่างๆนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นนะ อันนี้เป็นร้านค้าในโรงอาหารนะครับ เขาจะขายทั้งวันเลยมั้งตรงเนี้ยตั้งแต่เช้าเลย นี่ก็เป็นร้านผลไม้นะครับ นี่ก็เป็นร้านน้ำหวาน โอ้โห รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน นี่ก็เป็น อันนี้อร่อยนะวันนั้นพ่อลองมาซื้อกินแล้ว ขนมจีบ นี่ก็เป็นไข่มุก นี่ข้าวแกงที่คุณแม่ตามหาใช่ไหม แล้วจะมาแย่งเด็กๆกินกัน คนเยอะมากเลยนะครับทุกคนคึกคักมาก ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คึกคักของโรงเรียนแบบนี้มานานแล้ว โห เดินกันโอลวนไปหมดเลย เท่าไหร่นะ
ถ้วยเล็ก10 บาท
ถ้วยเล็ก10 บาทนะครับทุกคน เป็นข้าวแกงถ้วยเนาะมี วันนี้มีเมนูขนมจีนด้วยนะครับใส่ น้ำยาแกงเขียวหวานนะครับ โอ้โหกินซะตัวเบอเริ่มเลย อะไรก็ได้แล้วแต่เลย
ไปรอข้างนอกเถอะ
ทำไมอ่ะ น้องมาลองนอกเลยลูกรอตรงนั้นเลย รอตรงนั้นเลยลูก
ขอไก่ทอด
มี2อย่างนะครับมี2ขนาดมีขนาด20 บาทกับขนาด10 บาทด้วยนะครับ ลองไปชิมกันเลยคุณแม่ซื้อมาเสร็จแล้ว พี่ลินช่วยแม่ถือหน่อยลูก ช่วยแม่ถือหน่อย มีข้าวไก่ทอดนะกับแกงเขียวหวานไปทางนี้เลยค่ะออกทางนี้เลย เดี๋ยวเราออกทางนี้กันเลย โอ้นี่เขาก็ทำดีเหมือนกันนะเนี่ยที่คว่ำจานเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เอาผ้าอะไรมาคลุมสมิชิดอย่างดีเลย ใช่เราก็เดินไปทางนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถเลยนะครับทุกคนเราก็มาถึงที่รถแล้วเดี๋ยวเรามานั่งชิมข้าวกันหน่อย ใช่ซื้อไก่ไปฝากร้านหน่อยโอเคเดี๋ยวเราไปชิมข้าวกับพี่ดินก่อนไปที่รถไปลูก เคยซื้อกินไหมคะลูก ไม่เคยซื้อกินเลยใช่ไหม โอ้โหทุกคนเดี๋ยวจะให้คุณแม่มาดูก่อนนะว่าหมดเงินไปเท่าไหร่อ่ะพี่ดินลองชิมซิอร่อยไหม
กินแล้วอร่อยมาก
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเหรอ ไหนพ่อลองบ้างสิ
กินแล้วคำนึง
ป้อนพ่อเลยนะกินเลยกินเลยน้องกินก่อนเลย กรุบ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 เมื่อกี้มีคนมองด้วยเห็นเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ <laughs> คุณแม่ คุณแม่หิวเหรอ
อยากลองซื้อกิน
ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะทั้งหมดเท่าไหร่รีวิวก่อน
เดี๋ยวเอาไปฝากกินกับครูกับเพลงด้วยไง
อ๋อ มีลูกชิ้นด้วยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวคุณพ่อลองชิมข้าวก่อน
ทั้งหมด 130
ข้าวไก่ทอดเด็กก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยคุณแม่น้ำลายหก <laughs>
อืม อร่อยนะ
ไหนคุณพ่อขอชิมหน่อย
อร่อย สำหรับ10 บาทคิดดูดิ
สำหรับเด็กอิ่มเลยนะเนี่ยเนาะ
มีของแบบไม่ใช่แบบเตะไก่หน้าตีนเตือนอะไรก็มีเลือดก็มี
ใช้ได้เลยนะครับทุกคนรสชาติ เค็มอ่อนๆ กลมกล่อมเลยอร่อยเลยแหละ พี่ลินทำเป็นไม่อยากกินดูทุกคนดู
<laughs>
<laughs> กินใหญ่เลย กินก่อนเลย กินให้อิ่มก่อนเลย นี่นะทุกคนเราซื้อหลายอย่างนะครับ
เพื่อนเหรอ
ที่วันนี้เรามาทำคลิปนะ แล้วก็เราจะมาดูว่าถ้าเรามีเงินมาโรงเรียน60 บาทเนี่ย ก็พอกินอยู่เนาะก็เรามา3คนก็เท่ากับคนละ20เนาะ
40
แต่ถ้ามีเงินมาโรงเรียนสมัยเนี้ยอย่างน้อยนะ ตอนเช้าด้วย
ทีนี้ยังไม่ได้ซื้อน้ำเลย
อะไรด้วยก็ต้องแบบมีมาอย่างน้อยต้อง60 บาทเนาะต่อคนเนาะเด็กสมัยเนี้ยเนาะ
ถ้าเด็กอ้วนมันหิวไง
ใช่ผู้ปกครองต้องให้แต่ละว่าตอนนี้เราให้พี่ลินมาแค่40 บาท เพราะว่าพี่ลินนะเขาไม่ค่อยซื้ออะไรที่โรงเรียนกินเลย
ไม่แม่มารับก็พามาซื้อ
แต่ว่าที่โรงเรียนเนี้ยเขาดีนะครับทุกคนเขามีข้าวให้กินฟรีนะครับ มีข้าวให้กินฟรีตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 เลย คือทางอบต.อบจ.ระยองเขาน่าจะมีงบให้นะครับทำให้ข้าวกินฟรีใช่ไหมลูก แต่ว่าใครไม่อยากกินก็มีข้าวขายสามารถมาซื้อกินได้นะทุกคน ก็ดีมากเลยนะโรงเรียนเนี้ยค่าเทอมก็ถูกด้วย แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มีทั้งต่างชาติมีอะไรมาสอนด้วย
มันก็แพงกว่ารัฐบาลไง
ใช่แต่ก็แพงกว่าโรงเรียนรัฐบาล แต่นี่เป็นโรงเรียนน่าจะขึ้นตรงกับอบจ.ของจังหวัดระยองนะครับ เด็กๆก็มาเรียนกันเยอะมากเลยนะที่นี่ อันนี้ก็เป็นไว้สำหรับแบบผู้ปกครองนะครับ ที่เอาไว้ดูว่า เด็กหนึ่งคนถ้าได้เงินมา60 บาทเนี่ย ถ้าวันไหนเขาไม่ได้เข้าไปกินข้าวของโรงเรียนเนี่ย ก็ทั้งตอนเย็นและก็ตอนกลางวันนะครับ ก็จะหิวนะ แต่ถ้าเกิด ต้องเฉลี่ยแล้วต้องจ่ายประมาณวันละ60 บาทเนาะ ต่อคนนะครับ โอเคครับวันนี้เราก็กลับบ้านกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปแบ่งน้องภูน้องเพลงกินที่บ้านกันด้วย
เดี๋ยวไปขายต่อที่บ้าน
เดี๋ยวไปถ่ายต่อว่าภูกับเพลงจะแบบ
กินหรือเปล่า
ดีใจหรือเปล่าที่เราซื้อของมาฝาก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับสวัสดียังเพลง
สวัสดีครับ
ดีมากภูเพลงสวัสดีไปแล้วเมื่อกี้ ภูวันนี้เป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อย
ร้องไห้ตั้งแต่เช้า
เอาสนุกยังสนุกยัง
ยังไม่สนุก
เออเดี๋ยววันจันทร์ก็เริ่มสนุกแล้ว
ไม่มีเพื่อนเหรอ
วันเนี้ย
เห็นไหมพรุ่งนี้ก็หยุดแล้ว
ทุกคนทุกคน
ว่าไง
ตอนที่หนูรอป้ากับแม่มารับอะหนูเล่น XO กับเพื่อนโคตรตลกเลย
เหรอ
ใครอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยที
ฮะ
น้ำโม
นะโม
นะโมนะโมเหนียวหนึ่งมานี่ลุงซื้อของมาฝากเร็วมากินแล้ว
ไปล้างมือก่อนเร็ว
ไม่มีไม่ซื้อมาฝาก
เร็วลุงซื้อมาฝาก
ครับ
ไปล้างมือก่อนนะ
ก็เอาขนมมาแลกน่ะ
ไปล้างมือก่อนนะ
ขนมมันนั้นน่ะในถุงนั้นน่ะ
โอ้ยตรงน้ำที่เคยเห็นเนี่ย
หนูไม่เอาขนมแรกหรอก
ก็แล้วแต่
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาขนมมาแลกกับภู
แต่หนูให้แลก
เอ
อืม
ให้แลกทำไม
อ
ก็คนเขามีน้ำใจอ่ะ
เออ
คนเราไปกินของเขาก็รู้จักแบ่งปัน
ถ้างั้นวันนี้พาอาทิตย์นี้พาเพลงไปเที่ยวสวนสัตว์คนเดียวดีกว่าเนาะ ดีไหม
เอางั้นอ่ะ
อืม
งั้
เพราะเพลงเป็นคนดี
นเดี๋ยวหนูให้ก็ได้ เอาทั้งถุงเลยไหม
โอ้โหเอาไปทั้งถุงเลยแม่ร้านหาเอาไหมเอาไหมเอาดิ
เออ
ถึงไหมล่ะให้ทั้งถุงเลยอ่ะ
ไม่ได้หรอกคนเราอ่ะภูลุงจะสอนให้นะมันต้องรู้จักแบ่งปันกันการที่เราจะได้รับของจากคนอื่นเราก็ต้องแบ่งปันของจาก แบ่งปันของเราให้คนอื่นก่อน
เห็บหมา
อะไรคะ
คุณครูให้มาระบายแล้วก็ให้เอามาปลูก
อืม
ผมมีไอติมให้ด้วยนะ
เอาใช่มันมีไอติมมาอันนะรู้ป่ะ
เอ็ดเข็มทองภูมาแล้วเนี่ยป้านุ่นเขาซื้อไก่มาฝากภูเนี่ยเร็ว
มาชิมกันค่ะ
นี่เห็นไหม
ไก่ร้อนๆเลย
เขารักภูขนาดไหนเนี่ยถึงเขา
นึกถึงตลอด
เอาภูมากินแล้วอุ้ยเห็ดอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเห็ดเข็มทอง
นี่ใช่ไหมที่ลายชีสลายชีสเนี่ย
อืมอร่อยด้วย
มาชิมกัน
ใช่ไก่ทอดร้านนี้อร่อยมากเลย
อืม
พี่เคยกิน
กรอบมาก
งั้นไม่ให้พูแล้วดีกว่า
อร่อยอ่ะ
ภูมาเร็ว ภูมาเร็วมาขอบคุณป้านุ่นก่อนเร็วมาเอาไปกินแล้ว
ทุกคน
กินติมกินติมอยู่
ว่าไงว่าไง
เห็ดอันเนี้ยมันจะกรอบแล้วเวลากัดเข้าไปอ่ะมันจะมีกลิ่นฉุนเอ้ยมีกลิ่นหอมขึ้นมาตีเลย
โอ้ยทุกคน แป้งอีกแล้วครับ
จริงๆมันมีร้านหนึ่งเนาะ
กรอบ
ที่เราชอบกินอ่ะร้านนั้นอ่ะ
เออพี่ว่า
เขาปิดไปแล้ว
อ้าว จบแล้วพี่ว่าจะชวนอ้วนไปทำคลิปซะหน่อยร้านลับ เดี๋ยวมากินแล้ว
ก็โอเคอยู่นะ
ขอบคุณป้านุ่นก่อนแล้ว
เราซื้อมาฝากค่ะ อร่อย
อร่อยที่สุด
กินเลยลูก
คืออะไร
เอาข้าวมากินเลยก็ได้
ทอดนี่ไงป้ากินแล้วเนี่ยอร่อย กินนี่เพลงลองกินนี่แล้วบอกดิบอกคุณผู้ชมดิว่าอร่อยเปล่า
นี่นะทุกคนเห็ดชุบแป้งทอดนะ
อันนี้ดีกว่า
อืม อืม
โอ้ปู่ทำอะไรอ่ะ
เอาเนี่ยไก่ขอบคุณป้านุ่นยัง
นะ
ขอบคุณป้านุ่นยัง
อร่อยจังเลย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ยังไม่ได้กิน
เวอร์อีกแล้ว เวอร์อีกแล้ว
อืม
อืม
อร่อยไหม
ครับ
บอก พี่ลองกิน
อุ๊ยอะไรอ่ะกินไอติมมิกไก่นี่เลยอ่ะ
เออบ้าเพราะน่ะ
หนูอู้ไปหมดแล้วนั่งรอแล้วหนูจะกิน
ภูกินได้ไงลูก
เอาไอติม นี่ก็ไก่ทอดเลยนะครับทุกคน
แต่เล่นไม่เคยกินให้หมด
ให้ไปเรียนชิมหน่อยได้ป่ะ
ชิมเฉยๆนิดเดียว
กินเลยลูกกินเลยกินเลยเถอะกินเลยมันกินไม่หมดหรอก
เออห่วงพี่ลีอีกแล้ว
แบ่งกันแบ่งกันลูก แบ่งกันแบ่งกัน
โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะทุกคน
เอออร่อยอร่อย
ปานุนแอบกินไก่ <laughs> อ่ะ
แอบกินไก่หนูทำไมเนี่ย
กินไก่ป้า
ไก่หนู ใช่นี่ของพี่ นี่ของพี่
อืมคุณพูดอยู่ไหน
มันของหนู
<laughs> ไม่ต้องร้อง
เพราะว่าใครเต้นตลกตลก
นี่ทุกคนเดี๋ยวลุงจะ ทำคลิปนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์เลยนะสำหรับพ่อแม่หลายท่านนะครับ ทุกคนเชื่อไหมตั้งแต่น้องภูย่างเข้าอายุ4 ขวบปุ๊บนิสัยเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวจะทำได้ทุกคนถามทุกคนได้เลยถามคุณนุ่นถามคุณแม่ได้เลยว่าจริงเปล่า
คุณแม่ <laughs> เป็นแม่แล้วก็
<laughs> ถามคุณป้าได้เลยจริงเปล่า ใช่ตั้งแต่ก่อนเข้าอายุ4 ขวบปุ๊บนิสัยเปลี่ยนไปเลยนะทุกคนไม่เชื่อถามญาติได้เลยจริงป่ะญาติ
จริง
เออ
นิสัยไม่ดีเลย
เป็นยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก
ใช่ เป็นหมดเลยนะครับ
กินไปแล้ว
ทุกคนเด็กเนี่ยตั้งแต่เนี่ยที่บ้านเราอ่ะจะมีเด็ก3 คน
เป็นเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่พอถึงเวลาอายุ4 ขวบเนี่ยจะต้องมีแบบพฤติกรรมแปลกๆนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมใน
จำเลย
คอนเทนต์ต่อไปเลยนะครับ โอเควันนี้เราแค่นี้แหละแล้วไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ